ໃຜຢາກหาเงินออนไลน์ ฟังทางนี้เลยเนาะ ใผที่เป็นสายแบบบ่มักลงทืน ใผที่อยากหาเงินออนไลน์เนาะ ใผที่กำลังริเริ่มทำ YouTube หรือว่าอยากคิดอยากจะสร้าง YouTube เนาะทุกคนเนาะ <coughs> มื้อนี้เนาะนำมีอ่าข่าวดีมาแจ้งเนาะสำหรับหลายคนเนาะ อ้ายน้องทุกคนที่อยากจะเริ่มทำ YouTube มือใหม่เนาะ ที่เฮ็ดแล้วบ่ประสบผลสำเร็จเนาะ นำมีข่าวดีมาบอกเนาะ YouTube อัปเดตกฎเกณฑ์ใหม่มาแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะ สำหรับในส่วนของอ่ากฎเกณฑ์ใหม่นี้เนาะ ก็คือผู้ติดตามเพียงแต่ ห้าร้อย คนเนาะ แล้วก็ชั่วโมงเนาะยอดการเบิ่งรวมๆๆกันหลายคนหั้นเนาะ บุเพียงแต่ สามพัน ชั่วโมงก็สามารถสร้างรายรับได้แล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะ ใผที่ยังบ่ทันได้ อ่าสร้าง YouTube ไปสร้างกันเด้อทุกคนเด้อเนาะ สำหรับผู้ใดที่สร้างบ่เป็นเนาะนำมีคลิปวิธีการสร้าง YouTube แบบถูกต้องเนาะ เดี๋ยวนำแปะลิงก์ไว้กล่องคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับกฎของอ่า YouTube ที่เป็นกฎเก่าเนาะมันยากเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเหมือนที่นำได้เฮ็ดที่ผ่านมาเด้อ ก็คือ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเนาะ แล้วก็ชั่วโมงในการรับชมรวม หนึ่ง ปีก็คือ สี่พัน ชั่วโมงเด้อ ก็จะผ่านกฎการสร้างรายได้เนาะ ปัจจุบันนี้มันหลุดลงมาในผู้ติดตามก็คือครึ่งหนึ่งเนาะ เป็นโอกาสดีเนาะ เป็นโอกาสทองที่เฮ็ดให้ทุกคนที่อยากจะสร้างรายรับ ใผที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ใผที่อยากจะมีรายได้ทุกๆวันจาก YouTube มีเงินเข้าบัญชีทุกๆเดือนเนาะ อ่ะไปสร้างกันเด้อ ส่วนคอนเทนต์เนาะ ผู้ใดที่จะเฮ็ดนั้นเนาะขึ้นกับแต่ละคนที่ตัวเองถนัดเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆที่นำได้มาแจ้งให้ อ้ายน้องเนาะทุกๆคนที่ติดตาม เอฟ ซี ของนำได้ อ่าเฮ็ด YouTube ไปนำกันนะทุกคนเนาะ แล้วก็กฎตัวนี้เนาะปัจจุบันนี้ทางสหรัฐอ่า ยู เอส เนาะทางสหรัฐทางแถบยุโรปเนาะแม่นได้ใช้แล้วเด้อเนาะอย่างทางเอเชียอย่างทางนี้เนาะ อีกบ่เกินสองเดือนเนาะหรือว่าสามเดือนข้างหน้านี้เนาะก็เขาก็จะประกาศใช้เนาะในผู้ติดตาม ห้าร้อย คนเนาะ ชั่วโมงในการรับชม สามพัน ชั่วโมงนี้เนาะ ฉะนั้นเนาะมันเป็นโอกาสดีที่ให้ทุกๆคนริเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเพื่อให้ทุกคนสามารถมีรายรับนำกันเด้อทุกคนเด้อเนาะ ฉะนั้นเนาะอ่าฝากฝากทุกคนเนาะ อ่าสำหรับนำก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ทำ YouTube มา สาม ปีเต็มเนาะก่อนจะผ่านกฎเกณฑ์ก่อนจะได้รับพินและก็มีรายได้เข้าบัญชีเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะผู้ใดที่กำลังเฮ็ดอยู่ตามหลังเนาะสามารถปรึกษานำได้เด้อทุกคนเด้อสามารถปรึกษานำพร้อมให้คำ ปรึกษาและก็รายละเอียดต่างๆเนาะเกี่ยวกับการทำ YouTube ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการผูกบัญชีการโยงบัญชีจนถึงเงินเข้าบัญชีของเจ้าเองเลย ให้คำปรึกษาฟรีเด้อเนาะ สำหรับเพื่อนๆเนาะทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กดคอมเมนต์นำกันเนาะผู้ใดอยากจะมีรายได้จาก YouTube หรือว่ากำลังริเริ่มสร้าง YouTube ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้รับผ่านกฎเกณฑ์แล้วก็ได้รับพินแล้วก็เปิดการสร้างรายได้เนาะทุกคนเนาะสำหรับเนื้อหาคอนเทนต์นั้นให้แต่ละคนเฮ็ดตามในสิ่งที่ตัวเองมักไปเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้เท่านี้เนาะใผที่ว่าสนใจก็อย่าลืมไปสร้างไปทำ YouTube กันเด้อเพราะว่า YouTube คืออาชีพหนึ่งเนาะที่ทำรายได้มีจากหลายช่องทางบ่จะเป็นอ่าอ่ารายได้จากโฆษณาเนาะรายได้จากอ่าวิวอ่าโฆษณาที่มันเข้าเนาะที่เราเบิ่งแล้วมีโฆษณาเนาะแล้วก็รายได้จากอ่าสปอนเซอร์รายได้จากหลายๆทางเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นรายได้จาก YouTube เนาะอ่าฉะนั้นเนาะผู้ใดที่กำลังริเริ่มเนาะขอให้สู้ๆเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้เท่านี้เด้อทุกคนบ๊ายบายใผที่อ่าสร้างบ่เป็นเนาะคอมเมนต์เนาะใผที่สร้างแล้วเนาะก็อยากปรึกษาหยังนำก็สามารถทักอ่าคำปรึกษาเนาะ Facebook DKNam แล้วก็อยู่กล่องอ่ากล่องคลิปนี้เนาะเดี๋ยวนำฝากช่องทางการติดต่อให้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้เท่านี้เด้อบ๊ายบาย